ปัญหาต่อไป การที่เราอยู่ รวมกันหมู่มาก บางครั้ง เห็นพฤติกรรมที่ไม่ เหมาะสม ของบางคนเช่นคุยเล่นกันเนี่ยเมื่อกี้เดี๋ยวพูดไปแล้วนะ เช่นคุยเล่นกันในขณะที่ผู้อื่นเดินจงกรม หรือนั่งสมาธิ หรือคุยแทรกขึ้นในระหว่างที่หลวงพ่อ กำลังแสดงธรรม จึงทำให้รู้สึกไม่ชอบใจคิดจะตักเตือน แต่ก็กลัวว่าจะเกิดความขัดแย้งขึ้นมาได้ จึงย้อนกลับมามองตัวเอง และเตือนตนเองให้รักษาใจ ให้ชอบ ให้รักษาใจให้สงบ ไว้ แล้วย้อนมองความดี ของคนคนนั้น ทำให้ความรู้สึกไม่ชอบใจหายไปทันที ปฏิบัติอย่างนี้ถูกต้องหรือไม่ถูก 100% คำถามมากเลยหรือเท่านี้แหละ คำถามมากเลยแต่ว่าคำตอบก็ 100% อันนี้ดี นี่เป็นสื่ออันหนึ่งเช่นเดียวกัน เป็นสื่ออย่างหนึ่ง ที่เราได้ฟังคนประเภทนี้มันมีลักษณะนกกระจอกกระจาบนะ เวลาครูบาอาจารย์พูดธรรมะไปก็จะแทรกไม่เคยมาจากค้านหลายอย่าง นี่เราดูอย่างได้ฟังปั๊บลงไปเนี่ยอันนี้ไม่ควรทำอย่างนั้นนะ เราเอามาสอนเราได้คือเป็นสื่ออย่างหนึ่ง คือนำมาสื่อมาสอนเราเราจะทำเหมือนเขานะ เวลาเพื่อนฝูงนั่งภาวนาอยู่เนี่ย เราจะไปรบกวนให้เขาเกิดความรำคาญนะ ถ้าเรานั่งภาวนาอย่างนี้ถ้าไม่มีคนใดคนหนึ่ง มาพูดขึ้นมาอย่างนี้ทำแบบนี้เราจะมีอะไรเกิดกับเราได้ เรารำคาญเช่นเดียวกัน ถ้าเรารำคาญอย่างนี้เราไม่ควรจะทำให้ผู้อื่นรำคาญเช่นเดียวกัน ถ้าคนใดคนหนึ่งภาวนาอยู่เราก็จะหลีกให้ดูเขาก่อน เขาทำอะไร นี่คือว่านักปฏิบัติต้องรู้รอบเลยนะ คือปัญญารู้รอบรู้